Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง David Beckham นะฮะเบคแฮมตัวล่าสุดเนี่ย103นะ103แต่เป็นกองกลาง ถ้าเป็นเวอร์ชันแมนยูกับทีมชาติเนี่ย ก็จะเป็นปีกขวา แต่ถ้าเป็นมาดริดเนี่ย จะเป็นกองกลางหมดเลยนะเชสเตเตอร์นะฮะ แต่ตัวล่าสุดไม่มี skill เทพด้วย และ overall ไม่ได้สูง ถือว่าแม่ โอเค มา ตัวล่าสุดเวอร์ชันนี้ ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้ คือเวอร์ชันมาดริดเนี่ยไม่มี skill เทพนะครับผมมีแค่แมนยูนะ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ตัวฟรี daily game นะตัวฟรี daily game ถ้า overall รวมล่าสุดมันดีกว่าอยู่แล้วนะมันล่าสุดมันดีกว่าอยู่แล้วนะแต่ตัวเก่าเฮ้ย ตัว daily game ก็จ่ายบอลดีกว่านะอันนี้ไม่รวม boost เสริมนะจ่ายบอลดีกว่าเกมรุกดีกว่าแต่แล้วบอกกับตัวกระเลี้ยงบอลเนี่ยตัวล่าสุดจบสกอร์ล่าสุดนะเฮ้ยตัวเก่าก็ไม่แย่ daily game ไม่แย่นะ daily game ไม่แย่ได้ความโค้งด้วยนะคือจ่ายบอลดีกว่าแน่ๆนะและมี boost เสริมเหมือนกันไม่แย่ไม่แย่ แต่เกมรับเนี่ยล่าสุดดูดีกว่าเยอะ speed ล่าสุดทุกอย่างล่าสุดนะฮะโอเคเรื่อง skill ไม่ใช่ปัญหาเพิ่มได้นะฮะคือตัว daily game ก็ยังมีทีเด็ดอยู่นะยังมีทีเด็ดแต่ตัวล่าสุดก็ถือว่าไม่ได้ห่างนะไม่ได้ฉีกมากไม่ได้ฉีกแบบขาดเลยอ่ะไม่ได้ขนาดนั้นด้วยเดไม่ได้ขนาดนั้นนะถ้าจะมีบวกเยอะๆก็จะมีเกมรับมาแหละบวก13นะ speed บวก7อย่างเงี้ยนะแล้วบวกกับตัวบวก10อย่างเงี้ยนะมันบวกเยอะนะครับผมมันบวกเยอะนะโอเคส่วนตัวเก่าก็บวกปกติบวก3บวก4นะบวก1อะไรเงี้ยปกติแต่ตัวล่าสุดบวกเยอะบวก13บวก7อะไรเงี้ยบวกเยอะโอเคล่าสุดดีกว่านะฮะถ้าเทียบกับตัวนี้ล่ะตัวมาดริดอันนี้น่าจะสูสีไม่มี skill เทพทั้งคู่ feel เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับผม feel เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะแล้วบวกกับตัวบวก7จบสกอร์เกมว่ะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะเหมือนตัวเมื่อกี้เลยถ้าตัวนี้มาเทียบกับตัวมาดริดตัวเก่าน่าจะสูสีเห็นไหมโอ้โหใกล้เคียงใกล้เคียงถ้าดูส่วนบนเนี่ยตัว epic ดีกว่านะที่ไม่ใช่ของฟรีนะตัว101ดีกว่า ข้างล่าง สู่เกมรับสูสี ข้างล่างโอเคนะครับผม ชัดเจนนะฮะโอเค ถ้าเป็น Orchestrator เนี่ยล่าสุดดีกว่าอยู่แล้วดีสุดอยู่แล้ว ดีสุดอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้ห่างมาก นะฮะไม่ได้ห่างมากแต่มันบวกเยอะเอาง่ายมันบวกเยอะมันบวกไม่ได้หลายอย่างบวกลบกันปกติแต่มันบวกเยอะมากบวก7อย่างเงี้ยบวก15อย่างเงี้ยบวก8อย่างเงี้ยมันก็เลยขึ้นมาเยอะ นะตัวเก่าไม่แย่นะจ่ายบอลโอเคนะ จ่ายบอลโอเคนะดีอะพอๆกันเลยอะนะครับผม อันนี้คือ Orchestrator ล่าสุดก็ถือว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะเอาจริงนะฮะถ้าเทียบกับตัวที่เป็นริมเส้นสายเปิดริมเส้นเหรอ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นสายเปิดริมเส้น เทียบได้ปะวะ เวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันนี้มี skill เปิดริมเส้นเป็น skill เทพ เป็น skill เทพนะ102 103ไม่รวม boost เสริม มี boost เสริมทั้งคู่แต่ตัวแมนยูมี skill เทพ มี skill เปิดบอลเทพถึงมันจะเปิดไม่ได้แม่นเท่าตัวล่าสุดก็เถอะแต่มันมี skill อะ skill แม่งค่อนข้างต่างอะนะคือเปิดธรรมดาเนี่ยมันโดน drop ไงมันโดน drop ลงไปเยอะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น skill แทนเหมือนปั่นโค้งอะแต่ก่อนปั่นโค้งโหปั่นยังไงก็เข้าตอนไม่มี skill อะนะปั่นยังไงก็เข้า นะปั่นยังไงก็เข้าพอมี skill มาปุ๊บปั่นโค้งธรรมดาคือโดน drop ลงไปเยอะปั่นยากมาก เพราะว่าไอ้ที่ปั่นง่ายๆมันเอาไปเป็น skill หมดแล้ว นะโอเค ถ้าเป็น2เวอร์ชันนี้ ยืนปีกได้เหมือนกัน ล่าสุดก็ยืนปีกได้ นะฮะล่าสุดก็ยืนปีกได้ แต่โอ้โหเรื่องความเร็วห่างว่ะความเร็วตัวแมนยูดีกว่าก็เยอะความเร็ว speed ต้น balance ดีกว่าเยอะ stamina ดีกว่าเยอะนะฮะ ยืนได้แต่ก็ไม่ได้ ยืนได้แต่สู้ตัวปีกไม่ได้นะ ตัวปีกก็ไม่สามารถยืนกองกลางได้ดีเท่าตัวล่าสุดนะตัวล่าสุดจะยืนได้ดีกว่าเพราะว่ามีเกมรับ เอาจริงแทนกันไม่ได้นะเอาจริงแทนกันได้แต่ ถ้าใครมีเวอร์ชันกองกลางก็ใช้กองกลางนะครับผม นะฮะ โอเค โอเคถือว่าแทนกันไม่ได้ ถือว่าแทนกันไม่ได้โอเค นะตัวปีกก็จับยืนปีกไปนะถ้าจับยืนกลางรู้สึกว่าจะไม่ค่อยแน่น นะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยแน่น ว่าเกมรับเนี่ย50เองนะ จะไม่ค่อยแน่นแต่ได้จ่ายบอลได้ความโค้งโอเค นะแต่ตัวล่าสุดเนี่ยได้เกมรับแน่นนี่โอเคกองกลางถ้าเอากองกลางไปยืนปีกเนี่ย ก็ยืนได้แต่ไม่ค่อยไวนะครับผมไม่ค่อยไวแล้วไม่มี skill เปิดริมเส้นแล้วก็ไม่ใช่สายเปิดริมเส้นแต่เปิดแม่นนะแต่ไม่ใช่สายเปิดริมเส้น นะก็ไม่ค่อย work เหมือนกัน คือมันเปิดได้ นะแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าตัวปีกอะเล่นตามตำแหน่งดีสุดเบคแฮมนะแต่ถ้ามันส่งถ้าใครมีเบคแฮมอยู่แล้วเหรอ อยู่ที่ คนจะเลือกใช้มากกว่าว่ะนะว่าชอบเบคแฮมในตำแหน่งไหนส่วนตัวเบคแฮมอ่ะ ส่วนตัวนะ กลางรุก ไหมกลางรุก ปีกแหละเอาจริงไปแค่มันต้องปีกว่ะเพราะมันเปิดริมเส้นจริงนะ น้อยที่จะยืนกองกลาง นะถ้าไม่ใช่เวอร์ชันกองกลางอะนะถ้ามันปีกคือต้องปีกอะไม่ใช่มันก็ต้องปีกอย่างเดียวว่ะนะเพราะเปิดริมเส้นเนี่ย ค่อนข้างเทพยิ่งมี skill ในเจียมโอเค ถ้าดู stat โดยรวมเนี่ย ก็ดีกันคนละแบบตามตำแหน่งเลยตามตำแหน่งเลยถามว่าน่าเปิดไหมตัวล่าสุด ถ้าใครจะเอามายืนกองกลางเนี่ย CMF เนี่ยก็ถือว่าเหมาะนะก็ถือว่าเหมาะครองบอลจ่ายบอลเกมรับก็ครบอะผมว่าก็ครบเครื่องอะเบคแฮมอะเกมรับก็ได้อะนะฮะแต่ถ้าใครเล่นปีกอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ นะเพราะตัวปีกยืนปีกดีกว่านะครับโอเค โอเค ถ้าเป็น Orchestrator ยืนกองกลางเนี่ย CMF เนี่ยล่าสุดคือดีที่สุดนะล่าสุดคือดีที่สุดแล้ว นะโอเคตัวนี้ก็มี skill เทพนะ skill เทพก็เหมือนตัวแมนยูแหละก็คือเปิดริมเส้น นะก็คือเปิดริมเส้น โอเค เหมือนเดิมนะความเร็ว นะความโค้งอุ้ยตัวแมนยูไม่ดีว่ะ นะไม่ดีว่ะโอเค นะฮะโอเค ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้ เคยเทียบไปแล้วรอบนึงแต่ลืม อีกสักทีแล้วกันนะอีกสักทีแล้วกัน มี skill เทพเหมือนกัน มี skill เทพเหมือนกัน รู้สึกว่า ไอตัวนั้นอะเดี๋ยวนะ ตัวทีมชาติอะจะ ไม่มี boost เสริมนะครับผม ทีมชาติรู้สึกว่าจะไม่มี boost เสริมนะ น่าจะเป็น boost เดี่ยว นะน่าจะเป็น boost เดี่ยว แต่มี skill เปิดริมเส้น นะครับผม นะข้อดีของตัวแมนยูก็คือมี boost เสริมนั่นแหละ นะถ้าดูโดยรวมจริงเหรอ เอา boost เสริมมาใส่จ่ายบอลก็ดีขึ้นครองบอลดีกว่าตัวทีมชาติแต่เปิดบอลอะสู้ทีมชาติไม่ได้ห่างกันก็ถ้าจะห่างจริงก็2อะนะถ้าใส่ boost อะนะจบสกอร์เท่ากันความโค้งทีมชาติดีกว่า นะถ้าดูส่วนบนเนี่ย ก็แอบสูสีนะ แอบสูสีนะแอบสูสี แต่หลักๆเน้นถ้าเน้นๆเลยนะความโค้งเปิดบอลเนี่ยตัวทีมชาติจะทำได้ดีกว่า นะทำได้ดีกว่า แต่เรื่องความเร็วต้องให้ตัวแมนยูอ่ะ เร็วกว่ายิงแรงกว่า balance ดีกว่านะครับผมดีคนละแบบ ดีคนละแบบแล้วก็มี boost เสริมแมนยูดีกว่านิดหน่อยผมว่า โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังเบคแฮมตัวล่าสุด Orchestrator ก็ ถ้าเป็นกองกลางก็ดีสุดนะครับผมถ้าเป็นเวอร์ชันกองกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ดีที่สุดใน Orchestrator แหละแต่ไปเทียบกับปีกไม่ได้นะเทียบกับเวอร์ชันปีกไม่ได้นะคนละอย่างกันเลยอ่ะคนละแนวกันเลยอ่ะ นะคนละแนวกันเลยไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย ดีคนละแบบนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.